มามึงวิธีการเฮ็ดลาบหมูค่ะ มีหยังแหน่เด้อค่ะมื้อนี้ลาบหมู หมูกะสับไปแล้วค่ะสับใส่ถ้วยไว้แล้ว เครื่องปรุงเพิ่นมีหยังแหน่ก็มีหอมแดงเด้อค่ะ แล้วก็อ่าผักสะระแหน่แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็บักนาว ลูกโดดแหน่ค่ะ มาเตรียมไว้แล้วก็บักพริกหั่นไว้ค่ะ จะมี
มีผักแก้ม
อ่าจะมีอ่าข้าวคั่วค่ะพริกผงแล้วก็ผง นัวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้ววิธีการเฮ็ดค่ะมื้อนี้มีผักแกล้มหยังแน่นอ
มีบักถั่วบักแตงบักเขือ
มี อ่าตัวนี้
ไอ้ตัวเด่นเฮานี่บักมะละเก็บมาจากสวนใหม่ๆบักแข้งน้ำ
อืม บักเขือ บักเขือพวงค่ะ
บักเขือพวง
ผักกระถิน
อ่าผักบุ้ง
ผักกระถินจากรั้ว อยู่ข้างบ้านค่ะผักบุ้งมาจากสวนค่ะสดๆจากสวนค่ะ
ค่ะ
เอาค่ะ
มีแต่ผักจากสวน
สวัสดีค่ะ กุ้งนางค่ะ
สวัสดีค่ะเอื้อยมจ้า
มื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ มีลาบหมูค่ะมื้อนี้แล้วก็มีส้มตำมาแกล้มนำค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ โอ้ลืมค่ะ
มาจ้า
มี ข้าวเหนียวนำค่ะ ขออนุญาตเอาไว้ข้างล่างเด้อค่ะ ข้างบนตั้งบ่ได้ค่ะ มาเอ่ยยม มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ เอาลาบหมูนี่ละก่อน
เอาคำใหญ่ๆเลยมันจั่งแซ่บอืม
เอาคำใหญ่ๆเลยบ่ อืม
กินคำน้อยมันบ่แซ่บเดะ
อืม ผักสดๆเลยอะโยม
กินมะระเฮานี่ล่ะแซ่บ
อืม ผักกระถิน
แซ่บ
เอาคำใหญ่ๆเลยโยม
ผักก็หลายเนาะ
อืม กินมาลาน้ำ
อืมหมกแตง มีบ่ บ่ มันจะบ่มีฟังอ่ะ
มัน กินมาลากับลาบหมูแซ่บๆค่ะ ลาบหมูค่ะ
อืม พากันได้หยังน้อกินแลงทางพู้น ทางบ้านพี่น้อง อืมกินบักแข้งไหม เขือพวง
อืม
ลืมตำบักหุ่งเลยน่ะ
กินตำบักหุ่งนำ ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งนี่ล่ะค่ะแต่ละมื้อ
อืม น้อยๆก็กรอบกรอบ
อืม กินผักบุ้งจากสวน
มะระปลอมมั้งมันจังบ่ขม มะระปลอม
น่าป้อม มีอยู่ข้างล่างอยู่ สดเอาเลยโยม เอาคำใหญ่ๆ อืม อืม ถ้าลูกโดดเนี่ยเอ้ยโยม
คำละหน่วยด้วยนะ
อืม
ข้าวเหนียวกับ ยังห่อนอยู่ด้วย
อืม
ยังห่อนอยู่ข้าวเหนียว
ขอหนึ่งซุกใหม่ๆ
ผักกระถิน ยอดงามแฮง
กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามชม สองพี่น้องบ้านเฮาเด้อค่ะถ้าถูกใจ กะกดไลค์กดแชร์ให้สองพี่น้องบ้านเฮาเอื้อยยมกับกุ้งนางในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้อง ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ